Hello. Hello. Food ready.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาดามติ้งพามาเที่ยวชมที่ทำงานของมาดามติ้งนะคะ ในช่วงที่โควิดกำลังระบาดค่ะ ช่วงนี้ก็โอไมครอนนะคะ ระบาด ที่ทำงานของมาดามติ้งติดกันเยอะแยะเลยค่ะคุณผู้ชม พนักงานเอาเข้ามาติด Resident Resident ก็หมายถึงผู้ที่อยู่อาศัยคนแก่คนชราที่พักอยู่ใน Nursing Home นะคะ
How are you?
ก็ได้รับผลกระทบจากการติดต่อโควิดจากพนักงานค่ะ ทำให้ไม่สามารถที่จะออกมานั่งทานอาหารที่ห้องอาหารได้นะคะ
Happy holiday.
เราต้องส่งอาหารเข้าไปให้ Resident ในห้องนอนของเขานะคะ นี่คือห้องอาหารนะคะ โดยปกติก็จะนั่งรับประทานกันที่นี่ค่ะ
Dessert เป็น cold plate or food plate อันนี้คือ for mint และ puree เป็น dessert นะคะ puree กับมิ้นท์
อาหารต้องใส่กล่องโฟมหรือว่าถ้วยโฟมนะคะ ช่วงโควิดระบาด
อันนี้ peaches for regular สำหรับคนกินปกตินะคะ อันนี้คือแซนด์วิชเป็น alternative
รอ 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 รอ
เปิด air condition แล้วปะ
No idea
No idea. Yesterday very hot, right?
Yes.
Today very cold. Okay, already?
โอ้ย
How many time ready ล่ะ อันนี้ puree ใช่ไหม เดี๋ยวลืม puree ให้เขาก่อน Vegetable soup.
ติดตามชมนะคะ ดูบรรยากาศการนำอาหารของมาดามติ้ง ส่งเข้าไปยังห้องนอน หรือว่าที่พักของคนชรา
What menu today?
Pizza.
Pizza. Yeah, you don't need paper on. Are you done it already?
อะไร
The name.
ตกลงแต่ไม่
Later. Ting.
เท่าไหร่ How many?
How many regular? Ting. How many meal? Ting. How many puree?
Yes.
Yeah. Make me big trouble.
Puree.
Yeah. Just I tell you, and then later you ask me again. Ting. <laughs> How many? I not count. <laughs> You make me crazy. Lan, one more regular, one more regular soup.
เดี๋ยวก่อน ใส่นี่ก่อนสิ
มาดามติ้งมีเพื่อนร่วมงานเป็นคนลาวนะคะ แต่เขาเป็นคนเวียดนามค่ะ แต่มาจากประเทศลาว ก็เลยไม่เหงาค่ะ มีคนภาษาเดียวกันพูดคุยกันนะคะ เขาเพิ่งมาหัดพูดภาษาไทยกับมาดามติ้งนะคะ เมื่อก่อนเขาก็พูดแต่ภาษาลาวค่ะ เขาเก่งมากๆ เลยค่ะ พูดภาษาไทยได้
That's it?
Yeah, let me check again.
จริงนะ
สอง Let me one more. One more round. Oh, here. Thank you. Dessert. Soup, I think done. อันนี้
เอาไปถามว่า no soup ไง
ไข่ในนี้ยังเหลือแล้วเมื่อเช้านี้
หากระบางนี่แหละ หากระบางมันร้อนจริง หากระบาง
เธอเอาไว้ให้อันสตาฟเหรอ
No ฉันเก็บไว้นี่ไม่มีใครเอา
อ๋อ
Yes, guys. Yes, madam. Yeah, almost. Okay, bye. ทางนี้ก็มาโทรมาหา
ใคร เมเปิลเหรอ
ร้านนี้ดิ
มาดามติ้งต้องรีบจัดอาหารส่งแล้วค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าในยูนิตโทรมาตามอาหารแล้ว เวลารับประทานอาหารนะคะ คือตอนเช้า 8 โมงเช้า อาหารเที่ยงก็ตอนเที่ยงตรง อาหารเย็นก็เริ่ม 5 โมงเย็นนะคะ
One more pizza. You have one tray.
มาดามติ้งขอแนะนำเรื่องอาหารที่ Resident ทานนะคะ ที่ว่า regular ก็หมายถึงทานได้ปกติค่ะ เคี้ยวได้นะคะ ถ้า mince นะคะก็จะประมาณว่าเคี้ยวไม่ค่อยได้ค่ะ ต้องบดละเอียดอีกนิดนึงค่ะ ส่วน puree คือคนที่ทานไม่ได้กลืนไม่ได้เคี้ยวไม่ได้นะคะ ก็จะให้กิน puree ค่ะ ประมาณว่าเหลวเป็นของเหลวนะคะคุณผู้ชม มาดามติ้งทำงานอยู่ที่แผนกโภชนาการอาหารนะคะ ต้องรู้ว่าคนแก่หรือคนชราเขารับประทานอาหารประเภทไหน แพ้อาหารประเภทไหน แล้วกิน mince กิน puree หรือว่ากิน regular นะคะ เราต้องรู้ค่ะ อันนี้พลาดไม่ได้นะคะ ผิดไม่ได้ โดนเรียกเข้าออฟฟิศเลยนะคะ ต้องแม่นยำในรายการหรือว่า diet ของ Resident นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดามติ้งก็พร้อมที่จะส่งอาหารเข้าไปใน unit หรือว่าห้องพักของคนแก่หรือว่าคนชรานะคะ ติดตามรับชมต่อนะคะคุณผู้ชม
นี่ปลาน จะได้ให้เขาสองอันนะ food plate นี่ปลาน
อืมเดี๋ยวเขาไม่ได้พี่สั่งนะเจ๊งเขาไม่กินผมกลัวเขาไม่กินนั่นนะ
กลัวเขาไม่กินอะไร กินอันพิซซ่านี่เหรอ เอาให้เขาสอง food plate แล้วก็ two อัน two yogurt นะ โอเค
ติดตามชมบรรยากาศการไปส่งอาหารของมาดามติ้งนะคะ
I didn't see, honey. ฮะ
มาดามติ้งก็กลัวนะคะ กลัวติดเชื้อ เพราะว่า
Honey.
ติดกันเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ฮะ
19 คนได้ค่ะ ทั้ง Resident ทั้งพนักงานนะคะ
I need to go inside. Hello. Hello. Food lady. This one only regular, okay? Only regular. Purely and mean coming. Yeah, almost 15 minutes. All regular. Purely and means not yet.
แต่เสื้อผ้านะคะ ก็ส่งให้ที่ห้องนอนไม่ได้นะคะคุณผู้ชม ต้องวางไว้ทางเดินนะคะ แล้วก็พยาบาลจะเป็นคนออกมาเอาเสื้อผ้าของคนแก่หรือคนชรา ติดตามรับชมตอนต่อไปนะคะ